โอ้ยพี่น้อง เบิ่งส้มตำส้มตำกุ้งลวกพี่น้อง กินหมดนี่นะ ได้เอิ้นรถดูดส้วมพี่น้องเอ้ยส้วมเต็มพี่น้อง <laughs> มีทาโร่เกียบใหม่เห็นบ่มันบ่เกียบใหม่ได้มันใหม่เป็นบางอัน แต่เฮ็ดจังซี่มันกรอบไม่เอาเข้าไมโครเวฟแหมพี่นะแล้วก็มีน้ำกระเจี๊ยบ เลิศสะแมนแตนเลยพี่น้องเบิ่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 ง เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ เนี่ย น้ำปลาแดกอันอีสานพาสวบพี่น้องเอ้ยปุ่นอะ สีน้ำปลาแดกอะ เบิ่งเอา เลิศสะแมนแตนนี่มาปัจจุบันมันลุยพี่น้องสุขุสุคน เจ๊พี่น้องบอกว่าเลยสมัยกันจะเจ้าพี่น้องสวัสดีวันศุกร์มีวันศุกร์สนุกสนานวันศุกร์สีแดงมาจากน้องปูนี่อีปีกันปูนี่อีปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูนี่อีปีอีปีอีปีแซ่บหลายมาซอยข่อยแน่อุ้ยพี่น้อง ปอบตาสวดไม่เลยพี่น้อง ปอบออสเตรเลียตาสวดไม่เลยพี่น้อง <laughs> สุขุสุขคนเดี๋ยวเรียนดีๆก็จะได้เห็นแก้วน้ำ สวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุคนวันนี้วันศุกร์วันศุกร์วันที่สามวันศุกร์วันที่สามวันที่หนึ่งถือเลขกันบ่ ซื้อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดมันออกเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดห้าขวบเอ้ยเลขสู้กับพักกันหมุนแห้งๆเลยสุหมุนคือคนไม่ได้กินข้าวกูละงึดละงอกคันมันไม่หยังกินกันมากินกับยายส้มนี่ตำบักฮุงนะคนคนที่หมุนลอตเตอรี่สุหมุนค่อยๆเลยกูละงึดละงอกย่างเข้าไป โอ้ยห้าขวบเอ้ย กูงึดละงอกคันนั้น มูนเด็กหน่อยมันบ่มีแรงหมุนกับมาจ้างยายส้มนี่เด้อยายส้มสิไปหมุนให้กูสิหมุนแบบตุยตุยตุยเลยหรอวะอืมอีหลีมันนี่เขาว่าแรงแล้วหมุนแห้งมันสิไปหยุดหมุนไหนก็ซ้ำหัวปวดมันอันนี้หมุน แกรก นะกูละงึดละงอมึงว่ามาแล้วกูกินก่อนเชียโชคดีจากพี่น้องสุขุสู่คนซื้องวดไหนก็ซุยปิดซุยแปดซุยปิดซุยแปดมันน่ะซื้อหาสามออกหกสามซื้อ สี่สองออกสี่หนึ่งหาขวบ ซื้อหาศูนย์ออกหาหนึ่ง มันซุยปิดซุยแปดมันน่ะทุกงวดอรดหาขวมันเอาเชียโชคดีจากพี่น้องสุขุสู่คนน้ำกระเจี๊ยบเลยนี่ สิให้กูถือเลยกับบ่ได้ ซื้อเลขก็อยากถือ อันนี้หมุนแบบโอ้ยอย่างตั้งแต่คนถือหาขวมันนี่ ขันว่ามีแห้งหมุนกับมาจ้างไงส้มจะส้มจะไปหมุนให้ด้วยคุณนะโอ้ อัน ส้มตำส้มตำกุ้ง ส้มตำอันกุ้งกุ้งลวกไหมจ้ะกุ้งลวกเพราะสะดุ้งไหมจ้ะล่ะ มันเลือดสมันเต็มพี่น้องไอ้คนนะ รู้ได้บัดทีนี้คนนะ กินคักๆเลย กินให้มันขี่แตกขี่แตก กินเนี่ยมันแบบสวมเต็มได้ดูดสวมในต่างประเทศนี่มันอยู่ต่างประเทศสิบกว่าปีสิยี่สิบปีแล้วว่าเห็นเขาดูดสวมจ้าเทียไปหน่อย อืม อืม แซ่บ แซ่บเวอร์ อืม และนี่ แซ่บ อืม อันนี้มันอ่ะ เพื่อนยังก่อน ทาโร่ ทาโร่พี่น้องเอามาอบเอาใส่เครื่องนั่นไมโครเวฟอบไปทีนี้อู้พี่น้องไอ้กรอบ อืม อืม แก้เผ็ดได้ อืม เรียกสมัยจำ อืมจับ แซ่บหนาวกินอีหยังก็มาคืออาหารอีสานบ้านเฮา อืม อืม เงาผักเงาเนี่ย โดนเข้าไปดอกเดียวนี่จุกเลยเนี่ย แม่นบ่พี่น้อง แม่นบ่ ผักแล้วก็จะอยาก อืม ยัดเข้าไปไม่ยังกันยัดเข้าไปสวบเข้าไปหน่อย อืมน้ำตำหุ่งบะหมี่แล้ว ขนมจีน ดูดน้ำตำหุ่งจะต้องเป็นเหมือนไหมคนละเงินโอ้โห ตำหุ่งใส่หอดกันมากันพริกเลย ว่าใส่กันพริกมันหอมแต่นะ ใส่กันพริกมันหอมไปหน่อย จนกินมันแข็ง อืม ผักบัว อืมแซ่บหน่อย เลิศ อืม เผ็ดออกหูออกตาเลยพี่น้องเผ็ดแห้ง กินเผ็ดไม่ค่อยได้หรอก ทำมักกิน กินเราจมว่าเผ็ด อืม อืมครับ นั่งมัน นั่งมาทันยัง อากาศหนาวไปใช่มันเป็นหนาวหนาว ฝนจะตกทุกมื้อ มันเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ ฝนตกทุกมื้อหนาวหนาว อืม แล้วถึงแต่ อืม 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 แซ่บ สูบเส้นจะลืมหายใจโอ้แซ่บแซ่บ น้ำเจี๊ยบ เอาหวานหวานสมสมแซ่บ อันนี้ก็เผ็ด เผ็ด เผ็ดตาสวดพี่น้องเอ้ย เผ็ดแห้ง เผ็ด อืม ที่ว่ายังไงวะ พวกเจ้าคิดขึ้นก่อนวะ เผ็ดแห้ง สูบเส้นเห็นหน้าเจ้าของมันอึ้งแม่ไก่ เผ็ดกับเผ็ด เผ็ด เห็นหน้าเจ้าของมันอึ้งแม่ไข่ละ พวกเจ้าว่าเสียติ พวกเจ้าว่าเสียพวกเจ้าแล้วมันย้อนเรื่องย้อนมันขีดนะ อึ้งแม่ไข่ที่มันไข่เต็มท้องนะแล้วสิสูบให้เบิ้งมั้ยบ่เชื่อก่อน อืม โอ้หัวไม่ได้เห็นหน้าเจ้าของ ไอ้หัวก็ถอดหน้าหัว พวกเจ้าบ่เสียติบ่เสียพวกเจ้าบ่ แล้วก็ เดี๋ยวสิสมัคร เดี๋ยวสิสูบเสร็จว่าได้ก็เห็นหน้าเจ้าของสูบจันว่ามันอึ้งแม่ไข่ พวกเจ้าอย่าด่าข่อยเด้ออย่าเตือนข่อย ข่อยว่าเป็นเรื่องไม่ไข่อะเหรอ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยน้อยข่อยใครขวาก็ข่อยอยากหัวก็อยากหัวเจ้าของ อย่าด่าข่อยเด้ออย่าเตือนข่อยหักข่อยไว้หักข่อยไว้ เดี๋ยว เดี๋ยวไปสิสมัคร